สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะว่าวที่รอมานานนะครับ อันนี้เป็นว่าวปลาหมึก ที่สั่งมาจากประเทศจีน ต้อง pre-order นะครับ มาแกะ
โอ้ เสียงรถดัง
เสียงดังเสียงดังหน่อยครับ เสียงดังหน่อย เราถ่ายแบบ ห่างไกลโควิด
เร็ว
นี่ฉีกเลยนะครับ มันจะมาเป็นถุงกระดาษ
สั่งประมาณเกือบเดือนนะครับ สั่งจากประเทศจีนเดี๋ยว
ใครอยากรู้เดี๋ยวขึ้นแอปไว้ท้ายคลิปครับ
แต่ทุกคนรอได้นะครับเพราะไม่งั้นก็คนใจร้อนหาซื้อในไทยมันก็จะแพงหน่อยครับแพงประมาณ แพงเยอะอยู่ครับถ้าสั่ง pre-order มันก็จะถูกหน่อย นี่แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
อ่านไม่ออกก็ทิ้งไป
นี่ที่เราสั่งมาคือตัวนี้ ปลาหมึก แต่ถ้าเราทำ YouTube ดังเราก็จะซื้อทุกตัวเลย เก็บก่อน
เท่าไหร่
ไม่กี่บาทครับ ถูกสั่งมาแบบ pre-order ใหญ่ไม่ใหญ่คิดดู เขากลัว เชือกมันบาดมือ
ต้องให้ถุงมือด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยลมแรงมากอันนี้
นี่เราจะมาแกะกันแล้วนะครับ ใหญ่มากดูดิ ดูดิทุกคน ดู ความใหญ่ ขออนุญาตลงนะ ขออนุญาตลง
ใหญ่มาก
โอ้โห ใหญ่จริง นี่มันมีเชือกมัด ต้องแกะเชือกก่อน โอ้โหใหญ่จริง ดู ใหญ่มาก ดูดิ เทียบกับตัว ดูดิ ใหญ่ปะเห็นชัดปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ต้องลงไปนอนเทียบแล้ว
เกินไป เดี๋ยวเรา มาดูกัน ประมาณ ยาวประมาณ8 เมตร นี่เขาก็จะมัดปมให้เสร็จสับเลย ต้องแกะระวังนะทุกคนระวังเชือกบาด เนี่ยแล้วเราก็จะพันทำเชือกพันละ
ความยุ่งยากของการเล่นว่าวคืออะไร
คือการ
เอาเชือก
เอาเชือกออกเนี่ยแหละ
ต้องใจเย็นนี่ออกแล้ว
ขึ้นให้ดูไหม
จะขึ้นเลยเหรอ โอ้ แต่ลมแรงมาก
ดู
โอ้
ขึ้นแค่นี้ก่อน คลิปรีวิวแกะ เป็นคลิปแรก ของ EP นี้ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูตอนขึ้น นะ โอเค ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวทิ้งรูปแอปสั่งไว้ให้ พิมพ์ว่า ว่าวปลาหมึกยักษ์ แต่ต้องรอนานหน่อยนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีเวลาทำ บ๊ายบายครับ เนี่ย ความยากคือตอนเก็บเนี่ยแหละ เก็บยังไงวะเนี่ย